มาอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม
เอารีวิวก่อนเดี๋ยวจะมาล่องรถให้เบิ่ง
พามาเบิง New Holland ครับ ts เก้าสิบ เดี๋ยวพาเบิงรอบคันเลยครับ คันนี้เพิ่นบอกขายเลยครับ บอกขาย ยางหนาอองตองเลยวะยางใหม่เลยครับนี่ยางหนาใหม่เลยตัวนี้ สภาพพร้อมใส่งานเลยครับ ดันหนาเข้าหนาของของนิ้วบ่ข้านหนานิ้วเลยครับนี่ สภาพถือว่าสวย โอเคเลย เครื่องแห่งดี New Holland ts เก้าสิบ ครับ ปั๊มกลม ระบบใส่ได้ปกติครับ สภาพตามนี้เลย ts เก้าสิบ ครับ เก้าสิบแรงมาตัวนี้ เบิ่งถ่ายงามๆครับ ถ่ายบ่มีแตกมีเหล่าเด้อครับนี่ ts เก้าสิบ ครับ ตัวนี้เอกสารเล่มทะเบียนครับ ผู้ใดสนใจอยากได้รถรุ่นใหญ่ไว้ใส่งานครับ คนเห็ดไฮอ้อยไฮหลายๆครับ ใส่งานหนัก ใส่งานใหญ่ครับ สามารถใส่งานได้ปกติครับผม คือตัวนี้เป็นรุ่นถือว่ารุ่นใหม่เลยครับ ตัวนี้เอกสารเล่มทะเบียนเด้อ ts เก้าสิบ เบิ่งสภาพข้างเทิงกับประมาณนี้ นี่ครับเบิ่งเหลี่ยมๆเลย ts เก้าสิบ ครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะแจ้งใต้คลิปเด้อครับ หมอแบตบ่มีตัวนี้ไหม <coughs> หมอแบตอยู่ทางใดอ๋อหมอแบตเพิ่นใส่ไว้ข้างหน้านี่ครับ หมอแบตใส่ข้างหน้า ts เก้าสิบ ครับข้านหน้าแห้งๆเลย ยางหนาดี ยางหลังกับพ่อใส่ครับ ตอนนี้เบิ่งสภาพข้างเทิงอึ๊บไม่นี่ครับ ประมาณนี้เลยเด้อหลังคาเหล็ก
ฝาหน้าฝาหลังเลยเป็นรถครบเด้อ
ผ่านหลังหยัง
ฝาหลังของประโยช แทรกเตอร์หรือจะเอาคิดที่ลำนาไล่ก็ว่ากันไป
เออมีผานหลังให้เด้อครับ
พันเจ็ดพันเจ็ด
ริมทะเบียนเออ
เรียกเอา ทะเบียน
ริมทะเบียนครบ
ทะเบียนจุดครบ
อืม
เอาฟังเสียงบอลหรือยังไง
ฟังเสียงฟังเสียง
มีไฟสมบัติแบกอะไร
ห่วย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  รถ <laughs> แตกเด้ เดี๋ยวมาฟังเสียงครับผม
เอารีวิวออกไป
อ้อมแล้วอ้อมแล้ว
เอาฟังเสียงกันเนาะ
เครื่องดีเกียร์ดีเห็นไหม
เรื่องนี้เกียร์นั่น
เอกสารเล่มทะเบียน ชุดโอนครบ โอ้ เสียงเครื่องดังดีครับ มีหางนะครับมีหาง พูดหางถอดไว้ญี่ปุ่นนะครับ รถใส่งานปกติครับ โอ้แดด รถใช้งานปกติ เดี๋ยวสิแจ้งราคาด้วยครับ ตัวนี้ เบิ่งหมุนเบิ่งเพิ่นไปดันดินก่อน เบิ่งเผาหนามันใส่ได้บ่ เผาหนาใส่ได้ปกติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเบิ่งเบิ่งเผาหนาก่อน เผาหนาของแท้วะ เอาเบิ่งเผาหนาครับใส่งานปกติบ่ เอาดันเบิ่ง แม่เผาหนา ใส่ได้ปกติเด้อครับนี่เด้อ หมุนรวยๆเลย
จมลงเลยเลยเนี่ย
เว้
ดันโค่นว่าไงดันโค่นจมลงเลย
เนาะเก้าสิบแรงเนาะ
เอาสิบแรกเอาไปที่ลา
อุ้ยเคลื่อนเกียร์หยัง
ฮะ
เคลื่อนเกียร์หยังน่ะ
อันนี้เกียร์ขางธรรมดา
เกียร์ค้าง
ตัวนี้มันเป็นที่ระบบเกียร์กลางทุกอย่างแปดคูณสอง
อ่า แต่เขาย้ายไปไว้ค้าง
แม่มันเป็นมาจากของแท้จากศูนย์เลยนะ
โอ้
เรียกว่าเกียร์แปดคูณสอง
อ๋อแปดคูณสอง เสียงนิ่มกิ๊บเลยว่ะ ที เอส เก้าศูนย์นะครับผู้ใดสนใจนะครับนี่มาด่วนๆเลย ระบบใส่ได้ทุก ระบบนะครับ มีหางพร้อมเรียบร้อย รถมีหางครบนะครับ เอกสารเล่มทะเบียนครับ เอกสารเล่มทะเบียน ผู้ใดสนใจ มาเลยครับ แจ๋วๆเลยนี่ ควนควนใสๆเลยครับนี่ ควนใสๆเลย ย้อนแสงจักหน่อยครับ รถใส่งานปกตินะครับ ที เอส เก้าสิบ เอกสารเล่มทะเบียนครับ เดี๋ยวราคาแจ้งใต้คลิปนะครับ ผู้ใดสนใจไว้ใส่งานครับ โอ้ รถรุ่นใหญ่ครับไป ไถอ้อยเฮ็ดไห้อ้อยให้มั่นครับ ของแท้ขึ้นเขาลงห้วย นี่ อุ้ยดินไงวัง <laughs> ของแท้ไอเดีย โอ้งามของเขาครับงามของเขา เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบครับตัวนี้ ผู้ใดหาอยู่ครับ มาเลยโอ้ย้อนแสงครับย้อนแสง ทางนี้ย้อนแสง
เรียนไปรถไหม
นิ่มบารถไหม มีไอมีมีไอมีควนบ่ โอ้รถดีครับรถดี แห่งดีเนาะ
เดี๋ยวเป็นโรงงาน
เดิมโรงงาน
ครับขึ้นคาดนานี่ยังเป็นของแท้ศูนย์อยู่ดิ
ของแท้ศูนย์
บ่ได้ได้เคยเปลี่ยน
ขั้นนิ้ว
การนิ้ว
โตล่าสุดมั้
ครับรถปี ปีห้าสองป่ะครับ
ภาษีขาดบ่ดิ
ภาษีขาดด้วย
ภาษีขาด
ครับการงามด้วยครับ
เออ ขาดบ่ขาดบ่เกี่ยวว่าได้เอกสารชุดโอนคร้บ
พอรถ โอ คือรถครบ
บ่มีไผต่อภาษีดอกรถไถ <laughs> เออสีสันสวยงามครับแห่งๆราคาเปิดราคาเท่าไหร่ก่อนครับ
เองเลย เดี๋ยวโรงงานเลย มือเดียวป้ายแดงหกสิบ จะเปลี่ยนยางพอดียางหลังใหม่นะครับ
ยางหลังสิเปลี่ยนให้ไหมครับนี่
ไม่แกะกล่องเลยยาง
สิเอาไม้แกะกล่องเลยราคา
หกสิบเจ็ดต่อรอง
หกสิบเจ็ดต่อรองครับเปลี่ยนยางให้ไหมเลยข้างหลังครับ
ไม่เลยไม่สี่สิบเลยได้ยาง
บ่แม่นยางบ่แม่นยางอัดดอก
ยางนั้นยางนั้นเปลี่ยนใหม่เลยไม่แล้ว
อืมยางข้างหน้าเปลี่ยนแล้ว
อันนี้ยางเนี่ยจะมาเปลี่ยนใหม่แกะกล่องเลย
ถ้าถ้า ถ้าบ่เอายางไม่กะ
เดี๋ยวมาเออมาคุยกัน
คุยกัน แต่ว่า สิเปลี่ยนอยู่แล้วนี่
ครับจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะ
เออบ่มัก ยางมัน สำนีมันต้องเอาของใหม่เลย
ครับ
มันค่อยงาม
เดิมเลยรถ
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
ต่อรองได้
ต่อรองได้
เอกสารเล่มทะเบียน
เล่มทะเบียนอยู่โอนครบบานหน้าบานหลัง
ผ่านหน้าผ่านหลัง หางข้างหลังนี่
โอ้หางขึ้นเลี้ยวปูดปาดเลย
เออ อยากได้ยี่ห้อหยัง
เออ
พี่ที่
ที่ที่หรือจะเอาประโยชน์แท็กเตอร์มามา
เออ เรือประโยชน์ก็ได้ผ่านพ้วนเลือกได้ครับ มีสองยี่ห้อให้เลือก ผู้ใดสนใจครับ
สีเดิมนะครับสีเดิมโรงงาน
อืมสีเดิมโรงงานเลย
วันนั้นก็เจ็ดสีนะครับ
เออ
ยังว่าท่านยอมเนี่ย
<laughs>
ยังสีเดิมอยู่
โอ้ดับดับสวิตช์บ่นี่
ครับ รับวะ
ดับดับ
เนี่ยครับ
ระบบ ระบบใส่ได้หมดมา หน้าปัดขึ้นหมดมา
ฮะ โอ้ยปืนไฟขึ้นด้วยแต่ว่ามันจะสี สีความร้อนสียังใช้ได้
ใส่ได้ปกติ ผู้ใดสนใจครับ มาเลยเขาเอิ้นเขาเอิ้นรุ่นกองใหญ่หรือกองน้อยก่อน
นี่คือรถของไงเด้อบิ๊กนิยมเด้อไม่ใช่สิ
อ๋อ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
กองกองใหญ่เขาเบิ่งหม่องใดเอาให้ความรู้มึง
มาเบิ่งเอานี่ฟ้าห้องฟ้าให้เขาสิเบิ่งเนาะอันนี้ยังแน่นปึ๊กเลย
อืมอืม เออเออ
ฟ้าให้ฟ้าบ่ทันมีรัดมีแตก
อืมอืม
นี่เป็นบอลนี่ปูดเปิดยังแน่นปึ๊ก
อ๋อบ่มีซึมเลยตัวนี้
อืมฟ้าให้
ฝาไฮ
อืมสิ้นเผาลงเผาหลังก็งาม
เนาะ
มีสะโพกสวยสองข้าง
เดิมโรงงาน
เดิมโรงงานครับ
เนี่ย
รถรถนี่มือเดียวไปแดงเด้อ แกะกล่องเลยเด้อ
เนี่ย
ห่างไทย
อืม
นี่มาเบิ่งกองไงกองไงก็เบิ่งตัวนี้ครับ
ไอ้กองหน่อยกองใหญ่ก็เบิ่งหม่องใดเอาให้ความรู้ลูกค้า
มัก มักถามแต่คนไหนมักกองน้อยกองไงต่างกันวันนี้นี่นี่ครับ
เออเออเออ อ๋อกองไฮดรอลิกตัวนี้
กองไฮดรอลิกตัวนี้ละ
นี่เขาเอิ้นว่ากองหน่อยกองใหญ่
นี่กองไง
มันจะมีอันนี้กองใหญ่
ครับ
มันจะมีอีกหนึ่งคือกองน้อย
ครับของแท้โรงงาน
ของแท้โรงงาน
ครับผม
ใส่ได้สุเกียร์
ใส่ได้ทุกเกียร์
อืมเป็นเกียร์ขาง
แต่ที่เกิดยังครบบดอยู่
เออ โอ
มาจากโรงงาน้
นี่
รถรถรถใส่งานเนาะ
หัวจระบีก็ยังอยู่
อืม
โอเคพี่น้องผู้ใดสนใจฮะ
ครับ
ด่วนๆเลยหกแสนเจ็ดหมื่นบาทต่อรองได้เอกสารเล่มทะเบียนด้วยครับ
ยางไม่ซี่เสีย
ยางไม่ซีเสียนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ